ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย คำชะอี มุกดาหาร นำมาจากหนังสือเรื่องผู้มากมีบุญเพื่อให้เป็นปูชนีแห่งธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดยพระครูวิเวกธรรมธารี พระธรรมทโร ครูบาแจ๋ว บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ ธรรมประวัติหลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่ห้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ บ้านห้วยทราย คำชะอีเพิ่นครูอาจารย์มั่นมารอบนี้ล่ะ ที่เพิ่นสอนผู้คนบ้านห้วยทรายบ้านบากบ้านบกบ้านกลางและบ้านอื่นก็มีอยู่แต่ไม่มาก เรื่องที่เพิ่นสอนก็สอนผู้คนให้ละทิ้งผี ให้รับพระไตรสรณคม สอนให้ไหว้พระสวดมนต์ พาลูกพาหลานให้รู้จักกราบให้รู้จักไหว้ตลอดให้ท่องพุทโธธัมโมสังโฆ มิให้กินมังสังสิบอย่าง มิให้เก็บศพคนตายไว้หลายวัน มิให้ไปซื้อเนื้อในที่เขาฆ่า หรือตัวที่เขามาบอกว่าจะฆ่าในวันนั้นวันนี้เวลานั้น มิให้ถือฤกษ์ถือยาม มิให้ถือวัตถุมงคลของคำของคูณ สอนให้ภาวนาพุทโธ แม่ออกเพิ่นมาเล่าให้ฟังภายหลังว่า เพิ่นอัญญาท่านมั่น สอนคนบ้านห้วยทรายได้ละเอียดทุกกิทุกกี การปฏิบัติพระเณร การดูแลพระเณร การที่จะทำบุญให้ทานทำอย่างใดถึงจะให้ถูกกับพระธรรมวินัยของหมู่พระเณร เล็กๆน้อยๆเพิ่นต้องบอกต้องสอนเอาไว้โดยละเอียด เพราะเหตุที่เพิ่นครูอาจารย์มั่นภูริทัตโต กับหมู่พระเณรมาอยู่แล้ว เพิ่นก็สอนให้ปรับเปลี่ยนสรณะของใจเปลี่ยนการนับถือใหม่ จากที่แต่ก่อน พากันนับถือผีบรรพบุรุษ ให้มานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แทน สอนเรื่องการอยู่การกิน สอนให้รู้จักพุทโธธัมโมสังโฆ สอนให้รู้คุณของบิดามารดา สอนให้รู้จักทานการให้ สอนในการตั้งตัวเองให้ถูกให้ดีสอนการกราบไหว้ ก้มขาบกราบนบให้ถูกต้อง ผู้ได้ในนิสัยเบื้องต้นนี้แล้ว จากนั้นเพิ่นก็สอนให้รักษาศีลสอนให้ภาวนาเทศธรรมให้ฟัง ตลอดจนสอนข้อวัดต่างๆ ที่ญาติโยมควรจะกระทำปฏิบัติบำรุงหมู่พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลาย บอบอกะบอฮู บอสอนกะบอเข้าใจ บอว่าให้ฟังกะบอรู้เรื่อง เพิ่นครูอาจารย์มั่นเคยเว้าเคยบอกสอนแบบนี้เสมอ จากบ้านที่เคยนับถือผีพรีเส้นไหว้ ฟ้อนผีมดผีหมอ เยาะเหยาบนบาน ก็ทิ้งไปจนเกือบทั้งหมู่บ้าน เหลือแต่พวกที่ยังไม่ศรัทธาเลื่อมใสกับหมู่พระธุดงค์ก็ไม่ยอมทิ้ง ยังนับถือตามธรรมเนียมเดิมของตนอยู่ กับอีกพวกหนึ่งคือ พวกที่เคารพยินดีพอใจในระเบียบประเพณีของพระวัดบ้าน ก็ไม่ยอมกับพระธุดงค์ บางคนก็ยังนับถือเบ็ดเตล็ดอย่างอื่นอยู่ แต่ในยุคสมัยนั้น ทิ้งผีหอผีหิ้งผีแจงเฮือนผีทดา ผีหลักบ้านเสื้อบ้านทรงเมือง แล้วแต่คนเฒ่าเขาจะเรียกกันไป พากันทิ้งไปหมดเผาไฟก็มีลอยน้ำไปก็มี เอาไปทิ้งดงหอผีก็มี เอาไปคืนบ้านนาคำตากแดดก็มี คนเฒ่าคนนี้สำคัญมากนะ โดยปกติแล้ว เพิ่นครูอาจารย์มั่นภูริทัตโต เพิ่นอยู่ไหนนานๆนั้น เพิ่นต้องอยู่ด้วยการรู้เห็นอุปนิสัยของบุคคล ผู้ที่จะได้รับประโยชน์ตลอดจนได้มรรคได้ผลอย่างใดอย่างหนึ่ง วัดหนองน่องบ้านห้วยทรายนี้ก็เหมือนกัน มีหลวงตาทุมคนนี้ล่ะ ที่เป็นผู้ได้คุณธรรมชั้นสูง เพิ่นครูอาจารย์มั่นภูริทัตโต เอาพ่อผ้าขาวทุมขึ้นไปบวชแล้ว พวกหมู่พ่อออกก็ขึ้นไปรับลงมาจำพรรษาที่วัดหนองน่อง ก่อนลงมา เพิ่นครูอาจารย์มั่นให้โอวาทกำกับคนเฒ่าหลวงพ่อทุมว่า หลวงพ่อเฒ่า ให้คุณตั้งใจภาวนาอีหยังจะเกิดก็ตามในขณะภาวนา อย่าได้ทิ้งผู้รู้อย่างเด็ดขาด ตั้งผู้รู้ให้ได้ ก่อนลงมาก็ทำขมาคารวะกรรม เข้าพรรษาแล้วก็ลงมา ลงมาแล้ว หลวงตาเฒ่าก็ทำกิจวัตรข้อวัดของตนมิได้ขาด รักษาธรรมวินัยมิได้บกพร่อง ตั้งใจของตนเรื่อยมา หลังจากนั้นที่เพื่อนครูอาจารย์มั่นอยู่จำพรรษาทางเหนือ เที่ยวธุดงค์แถบจังหวัดเลย อุดร หนองคาย หนองบัวลำพู นครพนม แล้วก็ลงมาอยู่จำพรรษาอยู่วัดหนองน่อง เอาคุณแม่ชีโยมแม่ออกของเพื่อนครูอาจารย์มั่นลงมาด้วย มาถึงแล้วก็ถามหลวงตาทุมว่า เป็นแนวไหน หลวงตาผู้เฒ่า คุณฟังเทศได้ความดีบ่ โดยข้าน้อยฟังได้ธรรมะอยู่ครับ จากนั้น หลวงตาทุมก็ได้แจกแจงลำดับหัวข้อเทศนาของเพื่อนครูอาจารย์มั่นว่า วันนั้นเดือนนั้น ปีนั้น อัญญาท่านได้แสดงเรื่องนั้นว่าอย่างนั้นอยู่ที่นั้น เพื่อนครูอาจารย์มั่นภูริทัตโตก็นั่งฟังคนเฒ่าลำดับสาธยายอยู่ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่ฉงนใจอัศจรรย์ใจของหมู่พระเณรผู้ติดตาม เพื่อนครูอาจารย์มั่นว่า ก็คนเฒ่าหลวงตาเฒ่าคนนี้อยู่ประจำวัดนี้อยู่ที่นี่จะได้ยินครูอาจารย์เพิ่นเทศได้อย่างไร เป็นที่สงสัยของหมู่พระเณรอย่างมาก เพราะหลวงตาเฒ่าอยู่ทางนี้กลับฟังเทศธรรมได้ดีกว่าพวกตนเป็นนักเป็นหนา เพิ่นครูอาจารย์มั่น กลัวว่าพระเณรจะปรามาสหลวงตาเท่าให้เป็นบาปเป็นกรรมได้ เพิ่นจึงได้แก้ไขความสงสัยว่า คนเราผู้ตั้งใจไว้ดีแล้วนั้น การฟังจะฟังใกล้จะฟังไกลก็ฟังได้ความทุกถ้อยกระทงธรรม ผู้อยู่ใกล้ เหมือนกับมดส้มมดแดงเฝ้าผลหมากม่วงก็มีถมไป ก็ในพรรษานี้เอง ที่หลวงตาทุมได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนเทียบเคียงขออุบายธรรม เพื่อแก้ไขขัดเกลาจิตใจของท่านกับเพิ่นครูอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงตาทุมเองก็ปฏิบัติตนเป็นที่น่าเลื่อมใส ตั้งอยู่ในสมณวินัย มิได้มีการถือตนลำพองใจแต่อย่างใด ยังปฏิบัติตน ตามอายุพรรษาพระนวกะ ปฏิบัติครูบาอาจารย์รับใช้ช่วยเหลือการงานของพระเณรเท่าที่เพิ่นจะทำได้ แม้พระเณรจะห้ามมิให้ทำก็ตาม หลวงตาเท่าก็ขอโอกาสทำตามกำลังของตนจะอำนวย วันนั้น ตั้งแต่เช้าตื่นนอนมา ลูกหลานนำจังหันมาส่ง ได้ให้พรและฉันจังหัน หลวงตาทุมก็ทำข้อวัดภาคเช้า มาพักผ่อนเอาเที่ยงกว่า พักไปได้หน่อยเดียวก็ลุกขึ้นมา มีความคิดที่อยากจะภาวนา ก็เลยทำข้อวัดในช่วงบ่าย มีการปัดกวาดใบไม้ดูแลเสนาสนะ เสร็จแล้วก็อาบน้ำชำระกาย จากนั้นหลวงตาทุมก็เข้ากุฏิ ปิดงับหน้าต่างประตูให้มิดชิด แล้วก็นั่งเข้าที่ภาวนานั่งนึก พุทโธ จนอารมณ์เป็นเอกัคคตารมณ์แล้ว ปรากฏว่าร่างกายแยกออกเป็นสองภาค ส่วนหนึ่งกระเด็นไปฟากฟ้าด้านตะวันออก อีกส่วนหนึ่งกระเด็นไปฟากฟ้าด้านตะวันตก ร่างกายหายไประยะชั่วอึดใจ จากนั้นก็มีรูปร่างใหม่ รู้ตัวใหม่ว่า มีรูปกายมีรูปใจ ตั้งใจรวมสมาธิใหม่ พอจิตเป็นเอกัคคตารมณ์แล้ว ร่างกายก็แตกดับใหม่อีกแยกออกเป็นสองภาคเหมือนเดิมส่วนหนึ่งตกไปทิศเหนือห่างจากตัวพอมองเห็นชัด อีกส่วนหนึ่งตกไปทิศใต้ห่างจากตนพอมองเห็นชัด จากนั้นก็เกิดเป็นอสุภะตามลำดับ จนส่วนของร่างกายนั้น หายไปเป็นดิน ขณะท่านเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า อะไรจะเกิดขึ้นหนอ ก็มีเสียงธรรมมาเตือนว่า อย่าไปสนใจอะไรทั้งหมด ให้ตั้งผู้รู้ให้ได้ อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มีผู้รู้อยู่กับตัว จากนั้น ท่านก็กำหนด ตั้งใจระลึกในผู้รู้ได้ จิตใจสงบแนบแน่นขึ้น จนจิตเคลื่อนจากอาการนั้นอยู่ต่อไปอีก จิตก็เที่ยวไปในภูมิต่ำ มีนรกหลุมต่างๆจากหลุมใหญ่สุด แล้วก็เที่ยวไปในหลุมบริวารต่างๆพอพ้นจากนรกภูมิต่ำแล้ว ก็ลำดับพิภพของสัตว์เดรัจฉานน้อยใหญ่ ดูในภูมิของมนุษย์ดูในภูมิของสวรรค์ ลำดับชั้นสวรรค์จนครบ ก็ขึ้นชั้นพรหมาปริสัชชาเทวา เลยมีเสียงบอกว่า ยังไม่ถึงกาลเวลาขอพระคุณเจ้าจงลงไปก่อน จิตของท่านเลยถอยจากสมาธิ รู้สึกตัว กายกับใจเคลื่อนเข้าหากัน ลุกออกจากการทำสมาธิภาวนา แต่นิมิตที่เห็นนั้นจำได้จนหมด ท่านก็ไม่ใส่ใจเรื่องของมัน ต้องเป็นอย่างนั้นเกิดแล้วก็ดับไป ท่านมาใส่ใจการทำภาวนาให้มากขึ้นกว่าเดิม นิมิตต่างๆเกิดขึ้นก็เรื่องของมัน เกิดมาก็เป็นอย่างนั้น ท่านย้อนมองดูกาย จนแจ้งชัดกาย มาดูเวทนา มาดูจิต มาดูธรรม จนเกิดผลอัศจรรย์เฉพาะตัว เป็นชั้นๆขั้นๆไป ท่านบอกว่า ระยะเวลานิมิตท่องเที่ยวภูมิต่างๆนั้น ใช้เวลาตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงจนแปดนาฬิกาอีกวัน จากนั้นก็เกิดเป็นผลอัศจรรย์เรื่อยมา โดยอาศัยเทศธรรมะของเพื่อนครูอาจารย์มั่นที่ท่านเทศในที่ต่างๆทางทิศเหนือทางอุดรหนองคาย สมัยผู้ข้าอายุได้แปดเก้าปี วันไหนได้ไปส่งจังหัน ถ้าวันนั้นจะเป็นวันที่หลวงปู่มั่นเทศ หลวงตาทุมท่านก็จะเตือนผู้คนเด็กผู้ใหญ่ว่าอย่าใช้เสียงอย่าเสียงดังข้าจะฟังเทศอัญญาท่าน จากนั้น หลวงตาทุมท่านก็ห่มผ้าเฉวียงบ่า กราบไหว้ไปในทิศที่หลวงปู่มั่นกำลังจะเทศอยู่ จากนั้นก็นั่งฟังจนจบเทศนา ท่านจึงลุกคุกเข่ากราบไหว้ และไปทำข้อวัดต่างๆต่อไป สมัยนั้นเราก็เป็นเด็กอยู่ เลยไม่ได้สังเกตอะไรมาก แต่อาศัยจดจำจากคำของคนใหญ่ นอกจากหูฟังได้ไกล ใจแก้ไขได้ถูกต้องแล้ว หลวงตาทุมยังกำหนดวันละสังขารรูปกายของตนได้ เดือนสิบเอ็ด เก็บข้าวกล้านาบุ้งของแล้วหมด ลมเปลี่ยนทิศ วันนั้นละลูกหลานเอ่ย ผู้ข้าจะต้องไป ไปตามกรรมของตน เหลือแต่ชั้นของสูเจ้า ยาท่านได้บอกได้สอนไว้หมดแล้ว ให้ใส่ใจตนของตน อัตตาหิอัตโนนาโถให้ชัดเจน เมื่อวันเวลาดังกล่าวมาถึง ก็จริงดังกำหนดเอาไว้ แต่เช้าวันนั้นลมกลับทิศ หลวงตาผู้เฒ่าก็มีอาการไข้และเหนื่อยเล็กน้อย ลูกหลานญาติโยมจึงมาเฝ้าแต่เช้า ตัวท่านเองหลังจากฉันจังหันก็ทำสรีรกิจ ปัดกวาดกุฏิโดยมีเด็กอยู่วัดคอยช่วยเหลือ เสร็จจากนั้นท่านก็ไหว้พระภาวนา แล้วจึงจำวัดประมาณสี่สิบห้านาที ก็ลุกมานั่งชานนอกกุฏิ ญาติโยมก็ตำหมากถวาย แต่ท่านปฏิเสธ แต่ฉันน้ำสักพักก็กลับเข้าห้องภาวนา บอกห้ามเสียงรบกวน ท่านภาวนาจากบ่ายคล้อย จนบ่ายห้าโมงเย็น ก็ออกมาสรงน้ำ สรงน้ำเสร็จ ท่านก็กลับเข้าห้องภาวนาต่อ ลูกหลานก็คอยค่อยๆย่องเข้าไปใต้ถุนกุฏิ ท่านก็บอกออกมาจากกุฏิว่า ยัง ข้ายังอยู่ ลูกหลานญาติโยมทำอยู่หลายครั้ง ท่านก็บอกออกมาทุกครั้ง จนได้เวลาประมาณตีสี่ตีห้า ครั้งสุดท้ายที่ย่องเข้าไป เสียงที่ท่านเคยตอบกลับเงียบ เมื่อขึ้นไปดูบนกุฏิ ปรากฏว่าท่านได้ละสังขารไปแล้ว อยู่ในท่าภาวนา นั่งค้อมไปข้างหน้าเล็กน้อย แต่อยู่ในท่าสมาธิภาวนา เช้าวันใหม่ ลูกหลานจึงจัดการสังสการศพ ในสมัยนั้นทำกันง่ายๆ ไม่ยุ่งยากวุ่นวายเหมือนในสมัยนี้ เหลือแต่อัฐิอังคารก็ไม่มีใครสนใจอยากได้ หลงงมงายเหมือนสมัยนี้ เผาเสร็จแล้วก็ขุดหลุมฝังอัฐิอังคารรวมลงไป อัดดินถมดินให้แน่น ก็เสร็จแล้วสมบูรณ์ เมื่อผู้ข้าอายุได้สิบสอง สิบสามปี หน้าฝนเดือนหกตกกล้า เดือนเจ็ดเดือนแปดก็ปักดำทำนา ฝึกหัดไถนาคราดนา ขุดแจคันนา ฝึกควายไถนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อันใดเป็นวิชาชีพของชาวนา พ่อออกต้องสอนให้เป็นหมด ทำไถทำคราดจักตอกจักสารถักทอ อ้ายแดงก็ไม่ค่อยเอาไหนกับการงาน ขี้คร้านหลบซ้ายหลบขวา ไม่ค่อยจะถูกกันกับพ่อออก เวลาทำงานร่วมกัน ต้องเป็นอันต้องโกรธต้องว่าให้กัน บางครั้งก็ไล่ตะเพิดให้หนีไป อ้ายแดงก็ชอบแย่ให้พ่อโกรธ เวลาไถนาก็เคี้ยวหมากด้วย สูบบุหรี่ไปพร้อมด้วย พ่อออกก็เป็นคนใจร้อนใจเร็วโกรธง่าย ลูกคนใดทำอะไรไม่ถูก ไม่เอาตามคำของเพิ่นนี้โห เป็นอันต้องว่าต้องหายต้องโกรธให้ อ้ายเจ๊ก ก็เป็นคนเปาะแปะอ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรงเลาะแหละไปตามเรื่อง ทำนาก็ได้แต่ถอนกล้าปักดำป้านคันนาก็ไม่เป็น ขุดแจคันนาก็ไม่เป็น งานหนักใดๆก็ทำไม่เป็น ได้แต่ต่อกรอนลำเอิ้งอ้างเอิ้งอ้างไปตามเรื่อง น้องคนอื่นก็ยังน้อยอยู่ยังช่วยอะไรมิได้ งานหนักก็ตกมาหาผู้ข้า พ่อออกก็ชอบเรียกมาช่วยงานฝึกงานให้เป็นงานหนักๆเช่นไถนาคราดนาฝึกควายไถ ฝึกวัวเกวียนเพราะถูกงานกันดี ได้ใจกันดี จนผู้ข้าได้นิสัยใจร้อนใจเร็วมาแต่พ่อออก แล้วจากหน้านาปักดำแล้วก็ดีหน่อย ตอนเช้าเราได้ไปวัดแทนพ่อออกได้เพราะผู้ข้าคุ้นเคยกับหมู่พระเณร หลวงตาทุมหลวงปู่ลาดคนบ้านบากพระเณรจรไปจรมา แต่ก็ผลัดกันกับพ่อออก เพิ่นมักจะไปวัดวันพระให้ผู้ข้ากับอ้ายแดงไปเลี้ยงควาย คนอื่นๆญาติพี่น้องเขาแล้วเสร็จนาแล้วก็เอาควายเอาวัวมารวมกลุ่มกันเอาขึ้นไปไล่ต้อนขึ้นไปปล่อยละไว้ทางภูเขา ทีนี้ก็นานๆวัน สามสี่วันก็ไปจอบดูครั้งหนึ่ง เราไปเลี้ยงควายแทนพ่อออก ไปกับคนใหญ่ก็มีหมู่เด็กน้อยรุ่นเดียวกันหรืออายุมากกว่าเราก็มี วัวควายมากหลายสิบตัว สี่สิบห้าสิบตัว วัวอีกยี่สิบกว่าหลายเจ้าหลายคน รวมหมู่กันเลี้ยง ไล่ต้อนวัวควายไปเลี้ยงนี้ มันทุกแสนทุกยิ่ง วันใดฝนตกรินปรอยๆตกก็ตกทั้งวัน เดินไปหญ้าเพกหญ้าแฝกก็ปาดแขนปาดมือปาดแข้งปาดขา หน้าตาริ้นยุงก็ตอมหึ่งหึ่งเป็นร้อยตัว วัวควายมันจำได้ มันรู้ถิ่นหากินของมัน เมื่อเลี้ยงให้มันคุ้นที่เคยแก่วแล้วก็ปล่อยละไว้ได้ สามสี่วัน ก็ผลัดเวรกันขึ้นไปดู นับจำนวนว่าครบไหม ไล่ต้อนเข้าหมู่ไว้ บอกสอนมันให้ระวังเสือให้ระวังคนแปลกหน้า ตัวใหญ่ให้รักษาตัวน้อย เวลานอน ให้ตัวใหญ่ตัวห่ามนอนอยู่รอบนอกหันหน้าออก รู้จักเตือนภัยให้แก่หมู่ ตัวน้อยตัวเมียให้อยู่ข้างในอย่าลงไปต่ำ ยานถึงที่นาของเขาเขาจะทำร้ายเอาได้ บอกสอนมันเสร็จก็ลงมากลับบ้าน วัวควาย อย่าว่ามันไม่รู้ภาษามนุษย์นะ มันรู้ ดูมันดีใจอุ่นใจ ที่เจ้าของขึ้นไปดูไปเยี่ยมไปลูบคลำตรวจดูบาดแผลใส่ยาให้ มันรู้เรื่องของคนดีมาก รู้ดีกว่าคนหยาบคนหนาบางคนเสียอีก บางตัวนี่ เวลานายฮ้อยมาตระเวนซื้อควายไปขายเมืองไทย มันถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลก็มี เมื่ออายุ สิบสอง สิบสาม ปี ผู้ข้าไปอยู่นากับพ่อออก ก่อนจะลงกล้าปักดำทำนา ปีฟ้าปีฝน พ่อออกก็แต่งกระทงสามเหลี่ยมใส่ข้าวตอกดอกไม้เครื่องเซ่นไหว้ของเพิ่น แล้วก็เอาไปวางที่หิ้งเพิ่นตั้งไว้แต่ค่ำวานกลางนาสูงเพียงหน้าอก แล้วเพิ่นก็นั่งยองลง นบมือขึ้นแล้วก็ว่าไปหลายอันหลายอย่าง คำพูดของเพิ่น เราก็ไม่ค่อยได้จำเอาไว้ ว่ายไปถึงดินหญ้าฟ้าแถนเมืองแมนอากาศนาคน้ำธรณีแม่โพศพ คำพูดของเพิ่นแล้นไหลเราก็จำไม่ได้ จำได้แต่ว่า ให้ได้โคแม่ลาย ให้ได้ควายเขายอง ให้ได้ก้องเก้ากำ ให้ได้คำเก้าหมื่น อย่าได้ลื่นเพิ่นลื่นโต ของเพิ่นเสียของข้าได้ ขี้หายกลายเป็นดี อะอุมะมูลมา เราก็ถามว่า อีพ่อทำอะไรพูดอะไร ไหว้ฟ้าไหว้แถนขอข้าวขอน้ำ ที่นี่มาถึงชั้นลูก ไม่มีใครสืบตามทิ้งไปหมด ปลายปีมาเกี่ยวข้าวตีข้าวแล้วก็ยังได้มากกว่าตอนที่พ่อออกทำเสียอีก เราก็ว่า เห็นไหมอีพ่อ ไม่ได้ไหว้ผีอย่างที่อีพ่อไหว้ก็ยังได้ข้าวหลายกว่าอีพ่อทำเสียอีก คนเฒ่าก็ว่า เออ ให้สูเก่งกว่าคนเฒ่าเสีย คนโบราณมักถือนั่นไหว้นี่ จะทำนา ทำนาแล้วจะออกไปนาจะเข้ามาบ้านจะทำอะไรก็ต้องคอบต้องไหว้ ต่อมาภายหลังนี่หรอก มาได้เพิ่นครูอาจารย์มั่นภูริทัตโตสอนย้ำลงไป ให้เลิกอย่าไปทำมันบ่ได้ประโยชน์ให้เปลี่ยนความคิดความเห็น มาพิจารณาในเหตุผลดีกว่า ในโลกอันนี้บ่มีผู้ใดจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าไปได้ดอกพ่อออกเอ๋ย ตอนที่เพิ่นครูอาจารย์เสากันตสีโลบอกสอนก็ยังละทิ้งไม่หมด แต่ก็ยังฟังเคารพนับถือเต็มใจอยู่ เชื่อฟังทุกคำพูด แต่กว่าจะเปลี่ยนได้ก็นานอยู่ ขอเชิญท่านผู้สนใจ ได้โปรดติดตามรับฟัง ธรรมประวัติขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบให้ครบถ้วนต่อไป เพื่อจะทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบถึงธรรมประวัติและปฏิปทาขององค์ท่าน และเข้าใจในสารธรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อน้อมนำมาเป็นแบบอย่างแนวทางประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมสืบไป ธรรมประวัติหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญตอนที่ห้านี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิตสื่อธรรมะนี้ เพื่อน้อมบูชาคุณ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ โดยคุณดวงกมลทองภูสวรรค์ และนายแพทย์สุพัฒน์ทองภูสวรรค์ เพื่ออุทิศบุญกุศลเป็นปฏิทานามัยให้แก่ คุณย่าณัชชาพิทองจา คุณพ่อบุญสมทองภูสวรรค์ ขอให้ทุกท่านได้รับผลบุญนี้และเป็นสุขเกษมในสัมปรายภพด้วยเทอญ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า